สวัสดีค่ะ เพจบ้านหลังแรกของคนอยากมีบ้านนะคะ วันนี้นะคะเราพามาชมหมู่บ้านเธียรทองค่ะ อยู่ซอยสังฆสันติสุข 30 นะคะ หนองจอกค่ะ หลังนี้นะคะขนาดเนื้อที่ 20.6 ตารางวาค่ะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงนะคะ 1 ห้องครัวค่ะ พร้อมเคาน์เตอร์นะคะ และซิงค์ล้างจานค่ะ หลังนี้จอดรถในบ้านได้ 1 คันนะคะ เราต่อเติมห้องข้างล่างให้ 1 ห้องค่ะ ตกแต่งให้ใหม่หมดทั้งหลังนะคะ หลังนี้หลังบ้านไม่ชนกับใครค่ะ เราแถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ให้ลูกค้าแล้วนะคะ ราคาหลังนี้นะคะอยู่ที่ 1,750,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทักแชทหรือโทรเข้ามาสอบถามกับแอดมินได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ขอบคุณค่ะ